รถเข็นฝึกเดินสำหรับผู้ป่วย Walker จากการประสานงานความร่วมมือของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ได้รับข้อมูลจากโรงพยาบาลสิรินธร จังหวัดขอนแก่น ในด้านความต้องการอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ ได้แก่ รถเข็นฝึกเดินสำหรับผู้ป่วย เพื่อนำมาใช้กับผู้ป่วยและผู้พิการ ในงานกายภาพบำบัด คลินิกเวชกรรมฟื้นฟูของโรงพยาบาลสิรินธร ซึ่งขณะนี้ขาดแคลนอุปกรณ์ รถเข็นฝึกเดินสำหรับผู้พิการ ฝึกเดิน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการช่วยฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วยและผู้พิการ โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อออกแบบและสร้างต้นแบบรถเข็นฝึกเดินสำหรับผู้ป่วย Walker โดยนำรูปแบบรถเข็นฝึกเดินที่โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่นใช้งานอยู่ ให้นักศึกษาทำการออกแบบทั้งในด้านรูปแบบของตัวรถ วัสดุ และกลไกการทำงานต่างๆ ให้มีความเหมาะสม ภายใต้คำแนะนำและกำกับดูแลของแพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น และศูนย์นวัตกรรม ไอ ไอ ซี เพื่อให้ได้แบบรถเข็นที่มีความเหมาะสมกับการใช้งาน ไม่ละเมิดด้านลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรต่างๆ สามารถนำมาผลิตรถเข็นช่วยเดิน ที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมและคุ้มค่ารถจักรยานพลังลมอัด แอร์ไบค์ ปัจจุบันได้มีการนำพลังงานทดแทนที่ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม มาใช้ทดแทนพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆกันอย่างหลากหลาย ซึ่งพลังงานลมเป็นหนึ่งในพลังงานเหล่านั้น พลังงานลมเป็นพลังงานสะอาดและมีอยู่ทุกที่ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ทางคณะผู้จัดทำจึงได้มีแนวคิดที่จะสร้างและพัฒนารถจักรยานที่สามารถใช้พลังงานสะอาดในรูปแบบการหมุนเวียนน้ำมัน โดยการนำพลังงานจากลมมาเป็นตัวช่วย จึงได้สร้างจักรยานพลังงานทดแทนด้วยแรงลมอัดขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจักรยานพลังงานทดแทนด้วยแรงลมอัด เพื่อใช้พลังงานลมเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนรถจักรยาน และให้เกิดการนำความรู้และทักษะมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์นวัตกรรม และสุดท้ายเพื่อให้เกิดการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน โดยการเข้าประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม
I R P C T, a good invention and a good innovation. Thank you.
ไอ อาร์ พี ซี และ IRPCT ร่วมผสานนโยบายการทำงานเพื่อสังคม เพื่อยกระดับการศึกษาในจังหวัดระยอง โดยนำความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ของพนักงานฝ่ายดิจิทัล ไอ อาร์ พี ซี มาพัฒนาการเรียนการสอนของวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ภายใต้โครงการ Full Stack Developer Bootcamp ประกอบด้วยการถ่ายทอดความรู้ในด้านการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการเปิดสอนหลักสูตร coding ให้กับนักศึกษา และอาจารย์ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจจำนวน ห้าสิบ ท่าน เพื่อเป็นการนำร่อง วางหลักสูตรที่ทันสมัยให้กับวิทยาลัย และเพื่อพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพ ให้สามารถแข่งขันได้กับตลาดแรงงาน โดยมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอบคุณท่านอาจารย์ที่แบบช่วยให้มีโครงการดีๆแบบนี้เนาะให้กับทางน้องๆ และเราทาง ไอ อาร์ ซี เองเนี่ยก็ก็ก็มีความยินดีที่จะสนับสนุน และก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จ และหวังว่าน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้จริง ก็ก็จะเป็นบุญต่อต่อน้องๆ และก็ประเทศชาติครับ ขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้อบรมในบูตแคมป์นะคะ ก็ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการเรียนการทำโปรเจกต์ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นความรู้สิ่งใหม่ๆค่ะที่ไม่เคยได้เรียนมาก็ได้มาทำในบูตแคมป์ค่ะ
ครับ ก็ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอรุ่นเดียวกันในที่อบรมนะ
แล้วก็อยากให้จัดโครงการนี้เรื่อยๆนะคะ ให้น้องๆได้ศึกษาโครงการนี้ต่อค่ะ
สนุกมากค่ะ